Nicht zu Hause bei sich, sondern im Hotel.
อืม
Und jetzt hat er gesagt, er wird noch ein bisschen rumfahren.
<laughs>
รองเท้าฮะ
แล้วรองเท้าอยู่ไหนลูก หืม <laughs> พี่อ้อนจริงๆเลย โอ้นั่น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  เรียกปู่ดิ เรียกปู่ไปซื้อ ให้ปู่พาไป ให้ปู่พาไปสิลูก ทำยังไง ต้องนิสัยดีก่อนถึงจะพาไปเล่น ไปหอมแก้มพ่อก่อน เร็ว ไปหอมแก้มพ่อก่อนเดี๋ยวปู่พาไปเที่ยว ถ้าไม่ไป ถ้าไม่หอมก็ไม่ให้ไป นี่เหลตาใส่กันด้วย มีการเหลใส่กันด้วยเฮ้ย
แม่ดูท่านะ
มีการเหลใส่กันนะโอ้โห ขับรถเองด้วยนะ ขับรถเองด้วยเหรอ หืม รถอะไรนะลูก ไหนเปิดกระโปรงรถดิ กระโปรงรถมีอะไรบ้าง ไม่เปิดกระโปรงรถ หืม มันเหรอ กับกับ ไปเล่นหลังบ้านไป เออ เอารถข้ามไปเลย รถข้ามไปเลยไป ไปเล่นหลังบ้านไป ไปไปหลังบ้านนู่นไป เข้าไปทางห้องเก็บของนู่นไป ไปเลย ใส่รองเท้าสิลูก เอ้ย ไม่กิน อะไรนะเอะเบะเบะ เบะ ตกพื้นแล้วไม่เอาเบะ ทิ้งถังขยะเลย อร่อยเหรอ <laughs> ไหนยิ้มสวยๆดิ ยิ้มสวย ยิ้มสวยยิ้มไง ยิ้มสวยอะ ร้อนมากไหมเนี่ย หืม ร้อนมากไหม
Three,
อืม
one, two, three, four, five, nine.
One two three four five six บายบายก่อน
Bye.
Was? Was ist los? Hä? Hä? Was los?
ที่นั่นคือที่ปลอดภัยของนาง <laughs> ขนมขนมขนม แกะขนมให้กินด้วย อย่ามดขึ้นลูกเก็บเลย อร่อยไหม ไหนจุ๊บจุ๊บดิ
Ja, gut. Viel trinken.
เอาบายบายก่อนบายบาย
<laughs>